สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเขาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีข่าวด่วนนะคะด่วนพิเศษด่วนมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เป็นในส่วนแนวทางข่าวด่วนเกี่ยวกับเลขลาวมื้อนี้ค่ะลาววันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะได้มาด่วนๆเลยคุณพ่อคุณแม่ จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางเด็ดๆในคลิปนี้เนาะไผเข้ามาแล้วก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากอ่ะไปเบิ่งกันดีกว่าว่าข่าวด่วนข่าวเด็ดในคลิปนี้คือหยังไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เปิดหัวมาแบบว่า เอฟ ซี ตกใจกันเลยทีเดียวนะคะกะมีข่าวด่วนมีแนวทางนะคะของอาหลงมาแจ้งค่ะ คลิปนี้นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังเซียนซองแหน่จักหน่อยนะคะเซียนซองมีอีหยังสิเว้าสู่ฟังเนาะปกติแล้วนะคะ แนวทางของอาหลงนะคะเซียนซองจะเอาไปนำเสนอเนาะในคลิปร่วมนะคะบังเอิญว่านะคะมือนี้นะคะอ่าเซียนซองนึกว่าแม่นอาหลงจะบ่ส่งแนวทางให้นะคะเพราะว่าถามกันเข้าไปแล้วนะคะนึกว่าเพิ่นยากงานนะคะแล้วก็ก็เลยได้นำเสนอแนวทางคลิปร่วมไปแล้วบาที่นี้หลังจากลงคลิปคุณพ่อคุณแม่ F R บ่แม่น เอฟ ซี นะคะอาหลงนะคะเพิ่นก็ได้ส่งแนวทางมาให้นะคะแล้วเซียนซองเบิ่งโตเลขแล้วก็ มันส่งคือนะคะทาจีบ่นำเสนอกับจักจังใดอยู่นะคะแล้วก็มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังนะคะสำหรับเกี่ยวกับนี่ละอาหลงนี่ละแนวทางตัวเลขของอาหลงนี่ละอ่ะพ่อสุระโทรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปคลิปนี้จบนะคะ เดี๋ยวสิสัมภาษณ์พ่อสุระบาทที่นี่เออถ้าจิว่างไปไปสัมภาษณ์เดี๋ยวมันสิลืมคำเว้านะคะ แนวทางของอาหลงนะคะเว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะอาหลงก็ได้ส่งแนวทางมาอยู่นะคะ แต่ว่าส่งมาหลังจากที่เอ่อเซียนซองลงคลิปไปแล้วนี่ละเออเราเซียนซองกับบ่ได้มีเวลาเบิ่งโทรศัพท์มาเห็นอีกเทื่อนึงมันบ่ายกว่าๆแล้วนะคะ ก็เลยบ่ได้นำเสนอแนวทางของอาหลงนะคะ แต่ที่สิเว้าสู่ฟังคือน่าจับตามองนะคะเซียนซองไปเบิ่งมานะคะ ไปสังเกตมานะคะสำหรับแนวทางของอาหลงนี่ เพิ่นให้งวดวันที่เก้าคุณพ่อคุณแม่นะคะงวดวันที่เก้ากันยานะคะ เพิ่นให้ตัวเลขนั่นมานี่อะตัวเลขชุดนี้นะคะ บาทที่นี่เลขชุดนี้คุณพ่อคุณแม่ มันมาออกงวดเมื่อกี้เอองวดวันที่สิบเอ็ดออกทั้งบนทั้งล่างนี่นี่ละแนวที่เซียนซองอยากจะเว้าสู่ฟังนี่ตัวเลขชุดนี้ของวันที่เก้านะคะของอาหลงมาออกวันที่สิบเอ็ดนะคะออกทั้งบนทั้งล่างคุณพ่อคุณแม่ ออกทั้งศูนย์หกและก็หกเจ็ดนะคะออกทั้งบนทั้งล่างนะคะบาทที่นี่เซียนซองก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ฮือมือนี่นะคะแนวทางที่อาหลงปล่อยมางวดวันพุธเนี่ยมันจิอาจจิมาออกมือนี่บ่นะคะแต่พอเซียนส่องเบิงตัวเลขแล้วที่อาหลงปล่อยของมือนี่ก็มีโตไปซ้ำกับของอ่างวดวันพุธที่เพิ่นปล่อยมา เอฟ ซี งงบ่เซียนส่องก็เริ่มงงแล้วนะคะก็คือย่านมันนำหลังหานามองง่ายๆเนาะเพราะว่าสังเกตเบิ่งนะคะเพิ่นปล่อยของวันจันทร์มันมาออกวันพุธนะคะก็เลยคิดว่าอาจจิอ่างวดเนี่ยงวดวันศุกร์เนี่ยอาจจะเป็นของงวดวันพุธหรือเปล่าอย่างจังซี่นะคะเอาเซียนส่องจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะจดเอานะคะว่างวดวันพุธนะคะเพิ่นให้ตัวใดเนาะอ่าเอาเดี๋ยวให้เซียนส่องเขียนให้ละกันนะคะว่าสิบ่เขียนนะคะแต่เอ่อถ้าบ่เขียนก็สิบ่มีหลักฐานตัวบัตรที่นี่หรือจังใดดีคุณพ่อคุณแม่อืมถ้าบ่เขียนกะ เอฟ ซี สิมีให้เบิ่งบ่ล่ะสิมีโตอันนี้เบิ่งบ่อันนี้เซียนส่องเขียนผิดนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์อ่าเขียนบ่เป็นทางการปานใดเด้อจ้าเดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี แคปจักหน่อยเพราะว่าอ่าเซียนส่องจะเอาของมือนี้ให้เบิ่งนำนะคะเอานี่อันนี้คือนะคะตัวเลขนะคะที่อาหลงปล่อยมาในงวดวันพุธนะคะแต่ว่าเซียนส่องบ่ได้นำเสนอนะคะคุณพ่อคุณแม่นะอันนี้ให้ให้แคปไว้ก่อนนะคะให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้นะคะว่างวดวันพุธเพิ่นให้ตัวใดมานะคะมันสิมาตามหลังเป็นงวดมื้อนี้บ่นะคะงวดวันพุธที่อาหลงให้มาก็มีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์ค่ะมาเบิงมาลุ้นกันว่าสิมาทั้งบนทั้งล่างเป็นของมือนี่บ่นะคะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าคุณพ่อคุณแม่อ่ะอันนี้คืองวดวันพุธที่อาหลงปล่อยมานะคะบาทที่นี้งวดมือนี่นะคะได้มาแล้วเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะเขียนไว้แล้วบ่ต้องหายบ่ต้องว่าเซียนส่องนะคะ <laughs> เอาดักไปก่อนนะคะสำหรับลาววันนี้นะคะศุกร์สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดอาหลงฟันตัววิ่งตัวลูดมาสองตัวพร้อมจับคู่มาให้แค่หกหางเท่านั้นค่ะคุณพ่อคุณแม่มีโตซ้ำเก่านะคะหลายคู่เลยนี่เลขลาวมือนี่นะคะอาหลงวิ่งไปที่ศูนย์กับเก้าค่ะจับคู่มามีเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดค่ะ นี่ละความหมายนะเออเซียนส่องว่ามันเป็นแต่คือนะคะแล้วมันก็ซ้ำโตเก่าที่เพิ่นปล่อยมาในงวดวันพุธนะคะจะเป็นไปได้บ่นะคะที่ อาจจะตามหลังอีกหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งเนาะแต่ว่าของมือนี้เซียนส่องก็ว่ามันงามแล้วล่ะเออเพิ่นคัดมาแล้วนะคะเป็นตะคืออยู่นะคะคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องสิว่ามันงามปานใดอาหลงสิมั่นใจปานใดถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักก็แค่ผ่านไปนะคะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ นี่ มีแนวทางอยู่ในมือบ่นำเสนอก็จักสิเฮ็ดจังใดนะคะของเปิดช่องมามาเป็นช่องหาแนวทางให้ เอฟ ซี ได้แนวทางมาบ่นำเสนอกะโอ้ยมันก็บ่แม่นแล้วดิบาดที่นี่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้ะอันนี้ของมือนี่นะคะโอเค นะคะนี่หลักก็คือ สิ่งที่สิแจ้งที่สิบอกนะคะสำหรับแนวทางลาวมื้อนี้ของอาหลงนะคะก็ฝากพิจารณาด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่หาแล้วก็มีข่าวที่สิแจ้งก็คือ อ่าขอขอใจพื้นที่นี่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องครีมหน้าใสของเซียนส่องแน่นะคะที่เซียนส่องเอามาบอกต่อมานำเสนอคุณพ่อคุณแม่นี่ละ ก็คือถ้าเกิดว่าอ่าผู้ใดสนใจอยากสิสั่งนี่เซียนส่องขอแจ้งไว้ณที่นี้เลยนะคะว่าหนูบ่มีเก็บปลายทางเด้อจากคุณพ่อคุณแม่นะคะให้ เอฟ ซี หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากสิสั่งเนี่ยให้มั่นใจก่อนหรือว่าให้พร้อมก่อนนะคะค่อยติดต่อมาก็ได้นะคะเซียนส่องมีแต่แบบ อโอนนะคะบ่มีแบบเก็บปลายทางนะคะก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์นะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะในความบ่สะดวกนำแน่นะคะแต่รับประกันเลยการันตีนะคะถ้าได้สั่งแล้วนะคะรอของนะคะ สองถึงสาม วันนะคะของจะไปส่งที่หน้าบ้านคุณแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าสามมือบ่ได้รับติดต่อมาหาเซียนส่องแน่นอนส่งให้ใหม่อีกทันทีนะคะแต่ว่าบ่มีไผบ่ได้รับดอกคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เพื่อไว้นะคะเพื่อไว้เนาะอ่ะก็ฝากไว้หน่อยนะคะหนูเป็นคนอ่าขายเองนะคะแล้วก็รับโทรศัพท์ตอบข้อความเอียงเองบ่ทุกอย่างแพ็คของเองส่งเองเบิดนะคะสิบ่มีให้ตกหล่นนะคะแล้วก็คือสิบ่หนีไปไสเพราะว่าหนูมาเว้าคลิปอยู่ทุกมื้อนี่แวบๆๆอยู่ทุกมื้อทุกมื้อละสี่ห้าคลิปนะคะ เอฟ ซี ก็อยากให้ เอฟ ซี เนาะมีความมั่นใจนะคะก็คือ เป็นหนูเองนะคะที่เป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างนะคะการันตีได้ไม่เกินสามวันได้รับของแน่นอนนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ เอาฟังมาแล้วนะคะจิบอกก่อนว่ามันดีจังใดนะคะโตซอยนะคะไผที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเนาะเป็นสิวนะคะผิวมองคล้ำผิวบ่สว่างกระจ่างกระใสเออจักแม่นยังดอกเออสว่างกระจ่างใสหั่นล่ะเออผู้ใดอยากหน้าขาวหั่นล่ะว่าง่ายๆนะคะตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะคุณพ่อคุณแม่จะสัมผัสได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ มีผู้ confirm มีผู้ถาม มีผู้ทักว่าใส่อีหยังขึ้นหนาขาวขึ้นขึ้นหนาดีขึ้นนะคะ บอกเลยสี่กระปุกขึ้นไปนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอนนะคะไผเป็นฝ้านี้ฝ้าออกไปใส่เลยคุณพ่อคุณแม่เออฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสิวนะคะ ผิวหมองคล้ำนี่ซอยได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้นะคะ เป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งตามนี้แหละ คุณพ่อคุณแม่เออเดี๋ยวจะได้ฝ้ากไปสัมภาษณ์ ผู้เฒ่านำโชคนะคะ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามคลิปถัดไปนำแน่เนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ